สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมสาระดีๆวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลายามเย็นที่เลิกงานกันแล้วนะครับ ก็จะต้องเคลียร์พื้นที่ไว้ให้ผมทำงานตอนกลางคืนอีกนะครับผม ทีนี้สำหรับเรื่องที่จะคุยวันนี้จะมาคุยเรื่องเกียร์กันนะครับผมเรื่องเกียร์ จะคุยแบบไหน ลึกขนาดไหน ยังไม่ลึกนะครับผมก็ยังจะเป็นเรื่องเกียร์ที่ว่า basic ง่ายๆ พื้นฐานทั่วไปเกี่ยวกับการเรียงเกียร์นะครับผมว่าดูยังไง หลายคนเวลาใส่เกียร์อาจจะสงสัยเฮ้ยพี่ก้ามปูอันเนี้ย มันอยู่ตรงไหนอะ มันต้องใส่ยังไงมันแปลกยังไง มันดูง่ายครับมันมีรหัสแต่ละอันมีที่ไปที่มาอ่ะเดี๋ยวงั้นเรามาดูกันโอเคครับผม ต้องขอบคุณนายแบบนะครับ คือเกียร์ชุดนี้นะครับยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งผ่ามาจากเครื่องนะครับผมเครื่องมือสองครับผ่ามา ครับผมรบกวนแอดมินช่วยถือให้หน่อยครับผม โอเคนะครับ ขออนุญาตนำนายแบบอันใหม่มาให้ชมด้วยโอ้ย อันนี้ก็หัวโตเนาะ นี่ บอยต้องแมงกับสักลงไปได้เนาะ นี่ หัวสักครับผมภาษาแถวบ้านผมเรียกนี่ โอ้ยไม่ไหวนั่นน่ะนอนแล้ว ง่วงไหล อ่ะโอเคครับผม นี่ครับ นี่ เวฟ125นะครับผม ก่อนอื่นที่เราจะเรียงเกียร์เราต้องรู้ว่า รถเนี่ยมันถูกแบ่งเป็น2ส่วน ก็คือ เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เราเอาหน้าไปอย่างนี้เห็นไหม หน้าเครื่องนี่พุ่งไปข้างหน้าอยู่แล้วกับล้อหน้า ให้แบ่งแข้งเป็น2ส่วนคือแข้งด้านซ้ายกับแข้งด้านขวา เราต้องรู้ก่อนว่าอันไหนเป็นแข้งซ้ายหรือแข้งขวาแต่สำหรับเวลาเรียงเกียร์ใครถนัดแข้งซ้ายก็เรียงแข้งซ้ายใครถนัดแข้งขวาก็เรียงแข้งขวาแต่ให้รู้ว่าอันไหนเป็นซ้ายเป็นขวานะครับผม สำหรับผมถนัดเรียงฝั่งขวา นะ โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมจะประกอบเครื่องคืนนี้ก็อันนี้เป็นแข้งฝั่งขวา เวลาเราเรียงเกียร์เรียงยังไง ถ้าเราใส่แหวนใส่อะไรครบแล้วนะครับผม เนี่ยสำหรับการที่เราใส่แหวนใส่อะไรครบแล้ว เราก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่เอามันมาจดกันอย่างเงี้ยเห็นไหม จดกันไว้เงี้ย แล้วก็ใส่ลงไปพร้อมกันนะครับ ต้องใส่ลงไปพร้อมกันเท่านั้น นะครับผม ปึ๊บ นี่ครับ จับยากหน่อย นี่ ขยับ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 เห็นไหม ได้แล้ว ใส่ลงไปพร้อมกัน ได้แล้ว บ่มีปัญหานี่ แต่เวลาเราใส่ปุ๊บอย่าลืมนะครับว่าด้านนี้พุ่งมาต้องเป็นอะไรที่มันเป็นรูเหมือนที่ผมใช้อะแท่นเครื่องหรือผมใช้ลังสปอนเซอร์ลัง น้ำอัดลมมาวางเนี่ย ใส่ไปแล้วบิดไม่ได้ช่างมันครับ สิ่งที่สำคัญ ในการเรียงเกียร์มีอะไรผมจะบอก มีหนึ่ง กล้องอยู่นิ่งไปเลยตรงนั้นแหละกระปุกเกียร์นะครับผม สอง แกนก้ามปู 3 ก้ามปูเกียร์ ทำยังไงถึงจะไม่หลงกันเหรอไอ้ก้ามปูเกียร์นี่ก็ให้เกริ่นไปว่าทำไมผมถึงบอกว่าแข้งต้องมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ครับผม ให้สังเกตดู นี่จะมีตัว L L ย่อมาจากอะไร ผมขอดัดจริตหน่อยแล้วกันย่อมาจากภาษาอังกฤษ ที่เขียนว่า left left นะครับต้องมี ช่างแม่มันเถอะ <laughs> ไม่มีก็ได้ left นะครับ L แปลว่า ซ้ายนะครับผมเพราะฉะนั้นไอตัวที่มีตัว L นี่คืออยู่ด้านซ้าย 100% ส่วนอีกตัวนึง มีตัว R เห็นไหมครับนี่ตัว R เนี่ยอาจจะมองไม่ชัดเพราะไอ้นี่มันสึกเก่าๆมากๆเลยเนี่ย R ตัว R ย่อมาจาก right ที่แปลว่าขวานะครับผมเพราะฉะนั้นมันเขียนบอกอยู่แล้วครับว่าตัวไหนอยู่ซ้ายตัวไหนอยู่ขวา ใช่ไหม ทีนี้มาดูตรงนี้จะวางยังไง ธรรมชาติของคนเรามันวางได้อยู่แล้วสมมุติอันนี้ เป็นฝั่งขวาตัว R ถูกแล้วคุณจะเอาไปใส่ยังไง เอาง่ายๆเลยอันไหนอยู่ลึกสุดใส่อันนั้น สมมุติว่ามี R อยู่ตรงนี้แล้วก็มีรูอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อันไหนลึกสุดก็คือมันก็ต้องเป็นก้ามปูฝั่งขวาไม่ใช่ว่ารู้แล้วอันนี้เป็นไลท์ขวาไม่ใช่ไลท์ขวาก็คือมันจะชิดอยู่กับฝั่งขวา นะครับอันนี้อย่าไปชิดอยู่ทางฝั่งซ้ายแล้วเพราะฉะนั้น ไลท์ใส่อย่างนี้แป๊บนึง ใส่อย่างนี้ได้ไหม เนี่ยจะใส่อย่างนี้ได้ไง ก็ในเมื่อกระปุกเกียร์มันอยู่อย่างนี้ ในเมื่อกระปุกเกียร์มันอยู่อย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่เข้าล็อกสิครับ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยจะเอาเอ็นมาอีกก็ชนเพราะฉะนั้นไอ้ก้ามปูเกียร์มันบ่งบอกอยู่แล้วว่ามันต้องใส่ไปในทิศทางไหน นี่เห็นไหมมันก็จะหันเข้ามาสู่ศูนย์กลางของเกียร์นะครับ แล้วก็ใส่ตัวไหนไปอีกตัวนี้ไปอีกตัวนี้จะใส่อย่างนี้ได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหม มันขัดกันดิ ตัวซ้ายก็ใส่ไปอย่างนี้ ที่เรารู้ว่าตัวขวาคือขวาต้องอยู่ในสุดถูกไหมแข้งซ้ายยังไม่ประกบเดี๋ยวจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเย็ดเคมีตัวกลางด้วย นะเย็ดเคก็คือลูกน้องในร้านผมคนหนึ่งมันชื่อเย็ดเคก็มี นะครับ พอใส่ไง อย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจไอ้แกนนี้ใส่ทีหลังเอาวางไว้อย่างนี้เลย นะ วันนี้คร่าวๆนะ วางกระปุกลงไปเลยตาม วางกระปุกเกียร์ลงไปแอดมินมาส่องตัวนี้ พอวางกระปุกลงไปเห็นร่องเกียร์ยัง ทำไง หมุนดูว่าตรงไหนมันราบเรียบนะครับเนี่ยผมจะบอกว่าหมุนยังไงหมุนให้อันนี้กับอันนี้มันแบบอยู่ในพื้นที่ที่มันเสมอกันเวลาใส่ทั้งสองอันจะได้ง่าย ไม่ใช่ว่าอันนี้เรียบไอ้นี่กระดกอย่างเงี้ยไม่ได้ อันนี้คือเป็นเทคนิคนะครับให้มันใส่ไว้เนี่ยเราก็เอาไงดูผมเอามือยกเกียร์เห็นไหม เอามือยกเกียร์ ก็ให้เกียร์มันเกี่ยวเข้ามาตามปกติครับผมไม่มีอะไรมากมายฟึบปั้งเข้าไปอย่าเพิ่งสนใจว่าจะอยู่ศูนย์กลางไม่อยู่ศูนย์กลางอันนี้ก็เหมือนกันเอามือเกี่ยวเกียร์ขึ้นมา เดี๋ยว มันไม่เข้านี่กันนี่ถ้าเกี่ยวไม่ขึ้นแสดงว่ามันยัง ไม่ตรงล็อกกันนะครับผม เดี๋ยว ขอเวลาสักครู่ดูก่อนแป๊บนึง เห็นไหมมันงัดกันอยู่เนี่ย นี่เห็นไหมขึ้นมาแล้ว ปึ๊บอ่ะเอาใหม่อ่ะ เกี่ยวจากตัวล่างเลยฮะ ปึ๊บขึ้นมาถ้าตัวบนเกี่ยวยังไม่ขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยก็ให้ขยับเฟืองนิดนึงแล้วก็เกี่ยวปั๊บขึ้นมา พอทั้งสองอยู่ในร่องอ่ะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันชันอีกอันนึงมันเรียบไง มันเลยยังไม่ balance กันเท่าไหร่อ่ะ นี่เห็นไหมเข้าแล้ว นี่ก็ค่อยๆขยับนะครับขยับมาให้ดูรูบน ก็พยายามให้มันตรงกับรูแกนอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่ะดูหลายมุม อ่ะดูเงี้ยมุมลงมาล่างนี่ด้วยเห็นไหม เนี่ยถึงยังไม่ตรงไม่เป็นไรครับค่อยๆบังคับมันโดยการหย่อนแกนเข้าไปเลยปึ๊บหนึ่ง อ่ะหลุดไม่เป็นไรช่างมันหยิบขึ้นมาใส่ใหม่ ขยับอันสองให้เข้ากับแกน เนี่ย ปึ๊บเห็นไหม เนี่ยพอเข้ากับแกนทั้งสองอันแล้วขึ้นมาดูอีกนึงขึ้นมาให้พ้นแข้ง อ่ะพอเข้ากับแกนแล้วแต่ยังไม่เข้ารูนี่นะ เราก็กดลงไปเลยถ้ามันยังไม่ตรง เนี่ยเราขยับก้ามปูเนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ปึ๊บเข้าแล้ว ง่ายยิ่งกับปอกกล้วยเข้าปากอ่ะแต่พอเข้าปุ๊บมันก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้สามารถหมุนเกียร์ได้นะครับผมแล้วเราก็เช็คเลยปึ๊บเห็นไหม หมุนได้ไหมอย่างเงี้ยเนี่ยแต่เวลาหมุนก็ พยายามเอามือหมุนเกียร์ไปในตัวด้วยเห็นไหมเนี่ย ดูการเตะเกียร์ดูการอะไรของมันนะครับเห็นไหม ง่ายจะตายใส่เกียร์ ถ้าใครอยากดูแบบเจาะลึกเดี๋ยวทำคลิปทีหลังคอมเมนต์มานะครับ ประกอบเครื่องโคตรง่าย ทีนี้มาดูไอ้เจ้านี้ CBR 6 เกียร์โอ้โหยัดเข้แม่ง6 เกียร์ว่ะ1 2 3 4 5 6ไม่มีอะไรยากเหมือนกัน6 เกียร์มันก็มีร่องให้ใส่ก้ามปูเพิ่มอีกตัวหนึ่ง3 ตัว เนี่ยอ่ะ ก้ามปู3 ตัวนี้ต่างกันยังไง มันมีมันบอกหมดดูในมือผม อันนี้คืออะไร PR ถ้ามีตัว R อยู่อย่างเงี้ยอยู่ฝั่งขวาแข้งฝั่งขวา PL มี L นี่อยู่ฝั่งซ้าย PC เฮ้ยมาจากไหนว่า PC อยู่ตรงกลาง PC ย่อมาจากคำว่า Center แปลว่าตรงกลาง ทีนี้ผมไม่มีแข้งจะใส่ให้ดูนะผมจะจำลองให้ดูเฉยๆว่าจะทำคลิป3 นาทีเย็ดเข้แม่ง10 นาทีแล้ว เดี๋ยวกลัวน้องๆไม่ชอบกันคลิปยาวเนี่ยว่าช่างบิ๊กแม่งโม้เยอะจังนานแล้วอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้สมมุติมือผมเป็นคลัตช์ฝั่งขวาเนี่ยทิ่มลงไปแล้วสเตอร์ต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเพี้ยอย่างนี้ เห็นไหม อย่างนี้นะฝั่งขวาแล้วนะ ไอตัว R มันก็ต้องอยู่อย่างนี้ อันนี้ PL ซ้ายไม่เกี่ยว PR ขวาปึ๊บไปอย่างนี้เห็นไหม PL ซ้าย อยู่อย่างนี้ ปึ้ง แล้วมันก็มีตัวกลางเข้ามาเป็น center นี่ ฟึบอยู่อย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจการเรียงเกียร์พวกเนี่ยอย่างเงี้ยตรงนี้เห็นไหมมันจะขัดกันแล้วเนี่ยมันไม่ธรรมชาติใช่ไหม มันก็มาอยู่อย่างเงี้ย นี่เห็นไหม อันนี้ยังไม่รู้นะว่าถูกหรือไม่ถูกเพราะผมเรียงมือเปล่าให้ดูเฉยๆว่ามันจะอยู่ตำแหน่งนี้3อัน เดี๋ยวผมจะเรียงจริงในแข้งให้ดู ถ้าใครอยากมีความรู้เรื่องเกียร์ให้ผมมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆคอมเมนต์กันมาครับว่าอยากให้ผมสอนประกอบห้องเกียร์รถรุ่นไหน ใส่เครื่องยนต์อะไร คอมเมนต์มานะครับผม ส่วนใครมีข้อแนะนำดีๆสามารถแนะนำเพิ่มเติมก็ได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่พวกเราทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ